สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้พ่อควานได้ไปตัดหญ้ามานะครับ มีพี่ควานเขียวนะครับ พี่ควานเขียวได้โทรมาบอกนะครับ ว่ามีหญ้านะครับให้ไปตัดนะครับ ควานก็เลยไปกับ พ่อควานนะครับ พ่อควานบัวเงินนะครับสองคนนะครับ ไปตัดด้วยกันนะครับ ตัวนี้นะครับที่เหลือในบนรถนะครับจะเอาไป ให้พี่บัวเงินนะครับพลายบัวเงินนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ขอขอบพระคุณ พี่ควานเขียวนะครับ ขอขอบพระคุณพี่ควานเขียวมากๆเลยนะครับ ที่วันนี้ให้เราได้ไปตัดหญ้าด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณแม่แม่ FC นะครับ พี่ควานเขียวนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ นี่ยืนกินสบายใจเลยนะครับสีดอคำของเรานะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับพ่อควานลุกไปตั้งแต่ตี 5นะครับ ตี 5:30นะครับพ่อควานลุกไปนะครับ
เช้า
พ่อควานนะครับพ่อควานบัวพลายบัวเงินนะครับ ได้โทรมาบอกนะครับว่า พี่ควานเขียวนะครับ ได้โทรมาบอกว่าให้ไปตัดหญ้านะครับ มีหญ้านะครับ แบ่งกันคนละครึ่งคันรถนะครับ แบ่งกันคนละครึ่งคันรถนะครับ อันนี้ก็ของสีดอคำนะครับ ได้ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปลงให้บัวเงินต่อนะครับ ไปกันเลยนะครับ นี่นะครับถึงบ้านพี่ พลายบัวเงินแล้วนะครับ บ้านพี่พลายบัวเงินแล้วนะครับ วันนี้พี่ควานกำลังจะเอาหญ้าลงนะครับ พี่บัวเงินของเรานะครับ ไปผูกในป่าตั้งแต่เช้าเลยนะครับ มาจะถ่ายสองรอบแล้วครับ แต่ไม่มีโอกาสได้ถ่ายนะครับ พ่อควานได้ไปผูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปผูกให้น้อง ทานหญ้านะครับ ในป่านะครับ นี่คุณยายทวดนะครับ คุณยายทวดปลูกให้ เตรียมพันหญ้าครับไปปลูก ให้พายบัวเงินนะครับ นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับ พี่ควานเขียวนะครับพี่ควานเขียวมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับ แม่แม่ FC พี่ควานเขียวนะครับ ที่ได้นำคะแนนนะครับ มาซื้อหญ้าให้ พวกเรานะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ เดี๋ยวเอาหญ้าลงเสร็จนะครับ เดี๋ยวพ่อควานจะพาไปเยี่ยมชมนะครับ ที่บัวเงินนะครับ นะครับตอนเย็นนะครับ พ่อควานก็จะพา บัวเงินนะครับพลายบัวเงินมาล่ามที่นี่นะครับ แต่ตอนเช้านะครับ พี่ควานจะพาไปในป่านะครับ ไปล่ามที่ในป่านะครับ ให้น้องได้ หลบแดดหลบฝนนะครับ ช่วงนี้บรรยากาศร้อนนะครับ เดี๋ยวลงเสร็จแล้วนะครับพ่อควานจะพาไปเยี่ยมชมนะครับ ไปกันเลย